มาชุมพรร้านขนมจีนร้านไหนเด็ด มาร้านนี้เลยจ้ะขนมจีนบ้านย่าร้านเนี่ยเขาจะอยู่ในบ้านนะจ๊ะเราก็มาตาม
จ๊ะ
Google Map เลยจ้ะค้นมาเลยจ้ะขนมจีนบ้านย่าร้านเขาก็จะออกแนวนั่งชิลนะจ๊ะเหมือนเรามากินขนมจีนบ้านเพื่อนนะจ๊ะเมนูเด่นก็คือขนมจีนน้ำยาจ้ะไหนๆมาแล้วก็ลองน้ำยาปูเลยจ้ะฉันผู้ชอบในความผักเยอะแยะมากมาย
ระ จ้ะ จ้ะ
ซึ่งฉันก็สงสัยว่าเขารู้ได้ยังไงว่าผักนี้มันกินได้แล้วอร่อยคนแรกที่กินเขารู้ได้ยังไง
คน
อันนี้เป็น น้ำส้มมะปี๊ดนะคะ เห็นเป็นเมนูแนะนำปกติมะปี๊ดเนี่ยเราจะเห็นที่จันทบุรี ที่ชุมพรก็มีเหมือนกัน
แล้วขนมจีนน้ำยาปูก็มาจ้ะโอ้น้ำคือแบบนัวมาก และรสชาติดีมากเลยจ้ะเธอ ต่อด้วยผัดหมี่ภูเก็ตจ้ะฉันเห็นแล้วก็ต้องสั่ง แล้วก็นี่เลยไฮไลท์ของการมาครั้งนี้ ไก่ทอดขมิ้นคือมันอร่อยมาก เรียกว่าอย่าได้พลาดนะจ๊ะ ทั้งหมดเนี่ยโดนไป 220 บาทถือว่าถูกมากนะ
จ้ะ
ใครมาชุมพรต้องมาลองร้านนี้ ฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ